รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
ค่ะ นีโอวาไรตี้ค่ะ
ครับ ผมบดินทร์ดุกนะครับ
ดิฉันรัชนีมหานิยมค่ะ
ครับ และวันนี้เราสองคนก็พาท่านผู้ชมมา
โอ้โห
ทานอาหารอร่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะข่าวเขาเล่าลือกันมากเลยที่จังหวัดอยุธยา
ครับ ครับ
ว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยสุดๆค่ะใช่อาจารย์ขึ้นชื่อ
ขึ้นชื่อเลย นะครับแล้วบรรยากาศดีด้วย
ใช่ค่ะ
อยู่ริมแม่น้ำป่าสักเลย
อ่าฮะ
ในภารกิจประจำวันถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง Bio Advanced Day Cream ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น สิบ ปี ครอบครัวนักธุรกิจ neolife เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี neolife เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับ คุณพี่ประนอมนะครับ
ค่ะ
คุณพี่สวัสดีครับ
คุณพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อ เจ้าของร้านนี่เอง
ครับ มาถึงเมนูแนะนำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ปลาช่อนโบราณ
ใช่
ค่ะ
ปลาช่อนโบราณ
มันมีขั้นตอนการทำยังไงครับพี่ประนอม
คือเราก็ได้ปลาช่อนนะคะเป็นช่อนนาตัวขนาดพอดีพอดีนะคะเอามา
อยากทานมากเลยอาจารย์ อืม
ล้างให้สะอาดแล้วก็ทอดให้กรอบนอกนุ่มในนะคะ
ค่ะ ไหนขอชิมหน่อยนะคะ
เครื่องปรุงก็จะมีนะคะมีพวกน้ำเอ่อเป็นอาหารโบราณจะมีกะทิบุคคลโบราณนี่
ครับ
อืม
จะเน้นกะทิ
ครับ
ค่ะ
มะพร้าวคั่ว
ค่ะ
ครับ
ขิงทอดหอมเจียวกระเทียมเจียว
อืม อือฮึ
อืม
หอมแดงสด
ค่ะ
ตะไคร้สด
ค่ะ
แล้วก็พริกเอ่อน้ำปลาพริกแห้งนะพริกทอดพริกพริกขี้หนูนะคะเอา
ค่ะ
ครับ
ไปคั่วคั่วแล้วมาตำ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่ำอ๋อ
เดี๋ยว หยุดไม่อยู่แล้วค่ะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวขอทานกัน
เอาเลยครับเอาเลยครับ
อ่าแล้วก็มีพวก
อือหื ม อืม
อร่อย
อร่อยจริงๆ
มีมะขามเปียกด้วยใช่ไหม มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรออืม
ทำไมอร่อยอย่างนี้เนี่ย
ไม่มีค่ะ
อืมอืม
confirm นะคะท่านผู้ชม
อร่อย
ถ้ามาต้องต้องสั่งเมนูนี้เลยนะ
ปลาสดด้วย
ค่ะ
คะ
ปลาสดด้วยนะครับ
อืม
เนื้อมันจะเหนียวหนึบๆนะคะถ้าปลาหนาแท้ๆเนี่ย
อือหือ
รสชาติแบบไม่ไม่แหลมจนเกินไปนะครับอร่อยกลมกล่อม
อร่อยมาก อร่อยมาก
แล้วไม่เผ็ดเกินไปด้วย
ใช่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 นี่ไม่ได้แกล้งชมนะเมนูต่อไปค่ะ
นะครับอ้าว ครับ เมนูต่อไปเป็นอะไรครับ
ยำกุ้งตะไคร้สดอะค่ะ
อือหือ
ยำกุ้งตะไคร้สดมาเดี๋ยวผมตักให้
ค่ะอันนี้จะเน้นทานพวกสมุนไพรนะคะ
มันต้องยกตัวนะครับ
สมุนไพรกุ้งหากุ้งแม่น้ำนะคะทอดแล้วก็ยำพวกตะไคร้สดราด
สมุน โอ้โห กุ้งก็ตัวใหญ่นะคะท่านผู้ชม กุ้งก็ตัวใหญ่
กุ้งแม่น้ำนะครับ
แล้วก็เป็นกุ้งแม่น้ำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะกุ้งแม่น้ำค่ะ
กุ้งแม่น้ำที่
กุ้งที่นี่จะใช้กุ้งตกอะค่ะ
ที่ที่ที่
ใช้กุ้งตกด้วย
ชาวบ้านเขาตกมาขายให้เรา
อ๋อก็ไม่ใช่เลี้ยงอีกแล้ว
อ๋อโอ้โหไม่ใช่เลี้ยง
ไม่ใช่เลี้ยงค่ะ
อืม
อีกแล้วนะคะ ที่จริงๆแล้วเน้นสมุนไพรเนี่ยชอบ
นี่ไง
ใช่ค่ะ
มากๆเลยอะค่ะ
ครับผมตะไคร้เพียบเลยชิมให้
ใช่นะ อือหือ อร่อยไหม
อร่อยครับ อ่ะต่อไปนะครับ
แกงเลียงอะค่ะแกงเลียงกุ้งสดนะคะเดี๋ยว
แกงเลียง อ่า
อือหือ
จะมีบวบนะคะมีข้าวโพดอ่อนใบแมงลัก ฟักทอง
ถ้าแกงเลียงไม่ข้นเนี่ยนะครับมันจะไม่อร่อย
อร่อยจริงๆเลยค่ะ confirm ได้เลย
นะครับแต่ดูจากสีนี่ข้นมากนะครับ
อีกแล้ว อีกแล้วอาจารย์ ใช่เลยอีกแล้ว <laughs> ใช่เลย
ขอช้อนสอง อืม
โอ้โห
ของเขาข้นจริงๆ confirm ครับ confirm
ค่ะ
อร่อยจริงๆอืมนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับถ้าแวะเวียนมาแถว
อืม
อยุธยาก็อย่าลืมแวะมาที่
ใช่
ครัวย่าย่าบัวนะครับนะมาหาพี่ประนอมได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่ดูรายการอยู่พี่ประนอมมีส่วนลดมีอะไรให้ไหม
มาจากรายการนี้นะคะลดให้
ครับนะครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ลดให้เลยนะครับสิบเปอร์เซ็นต์นะครับและก็ถึงเวลาที่เราสองคนจะต้องลาท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า
นี่ ลดให้เลยนะคะสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะต้อง ใช่ เพราะว่า
เราจะต้องไปกินแล้ว
ใช่ อาหารรอเราอยู่ <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> นะครับ
นะคะ
ก็ครับก็พบกับเราสองคนได้นะครับในรายการ Neo Variety นะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์ครับ
ค่ะ วันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
จะรีบไปกินค่ะ บ๊ายบาย
อร่อยจริงๆขอบอกว่าอร่อย